สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับ คลิปเรื่องของศาสตร์มืดแห่งการไล่พนักงานออก ต้องบอกว่ามันปังเกินที่จะคาดคิดนะครับ คนดูหลายแสนเหมือนกันนะ ก็เลยอยากทำคลิป การแก้เกมเมื่อจะโดนไล่ออกนะครับ อันนี้ลองเอาไปใช้ได้กับทุกตำแหน่งเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเรายังเป็นลูกน้องเนี่ย อาจจะมีโอกาสเหมือนกันนะ ที่เราจะต้องแก้เกมนะครับ ใช้คำนี้เลยนะ แก้เกมนะ ก็ต้องบอกว่าจากเบาไปหาหนักดีกว่านะครับ เริ่มกันเลยนะครับ อย่างแรกเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่าการถูก ไล่ออกเนี่ยมันมีเงื่อนไขไม่กี่อย่างนะครับ อย่างแรกก็คือถ้าผลงานเราห่วยแบบสุดๆอ่ะ อันเนี้ย มอบตัวนะครับ มอบตัวไปก่อน วิธีก็คือมันจะมีสัญญาณมาอยู่แล้วแหละ จากนายเราอะว่าแบบเฮ้ยคุณผลงานโดยเฉพาะเซลล์แล้วกัน ตัวเลขคุณแบบแย่มากอะไรอย่างเงี้ย ผมอาจจะต้องให้ notice คุณ อันนี้ต้องตรงไปตรงมานะ ทุกคนแบบอย่าหาว่านายรังแกนะครับ ถ้าเกิดเราทำในตำแหน่งที่มันวัดผลได้อะมีตัวเลขขึ้นมาอย่างเงี้ย เซลล์อย่างเงี้ย marketing หรือว่าการเงินอะไรอย่างเงี้ย คือทำยอดไม่ได้อะมันก็ไม่มีประโยชน์ที่จะเก็บเราไว้นะครับ แต่ก็ต้องแก้เกมนะ อันนี้ผมไม่ได้บอกให้แบบเขาออกใบเตือน 2-3 ครั้งแล้วไล่คุณออกไม่ใช่นะ คุณก็จะต้องแบบบอกเขาเลยครับ ว่าขอโอกาสนะอันนี้อันแรกเลยนะครับ ตรงไปตรงมาที่สุดก็คือ ขอโอกาสในการแก้ไขในการแก้เกมนั่นเองนะครับ ขอโอกาสขอพิสูจน์อย่างเงี้ย เดือนหน้าขอแค่ว่าตัวเลขเนี่ย จะต้องผ่านให้ได้นะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจว่าแบบจะถึงเป้าไหมอ่ะก็ต้องขอว่าแบบ คือถ้า ประมาณ 80% เนี่ยนายโอเคไหมก็คือต่อรองไปนะครับ แต่เราก็ต้องมาด้วย feel ที่มันโอเคนะครับ ที่มันสุภาพ แบบขอโอกาสอะนะ อันนี้ก็คือการแก้เกมในเรื่องของผลงานนะครับ แล้วก็ต้องลงมือทำให้หนักนะ แต่ระหว่างนั้นนะก็จะมีแผน2เหมือนกันนะครับ สมมุติว่านายเราอะให้โอกาสแหละ แต่เราก็รู้นะว่ามันยากมากเนี่ย แล้วเราพยายามเต็มที่แล้วอะ ให้หางานไปเลยนะครับ อันนี้ต้องบอกเลยว่ามันมีโอกาสอยู่แล้วที่ยังได้ไม่ถึงเป้าแล้วนายเขาไม่โอเคจริงๆอ่ะเขาอาจจะเชิญเราออกนะ ก็ หางานเสริมไว้เลยนะครับ หางานไว้นะ อันนี้ก็จะเป็นแผนแรกนะครับที่จะทำ อย่างที่สองครับ คือการโดนบีบหรือโดนศาสตร์มืด จากเรื่องของการปรับโครงสร้างองค์กรอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียก reorganization หมายความว่า คือในเชิงนโยบายอ่ะจำเป็นต้องลดพนักงานแบบเนี้ย หรือว่ามีการควบรวมกิจการขึ้นมาแล้ว พนักงานมีเยอะเกินความจำเป็นเนี่ย ถ้าบริษัทที่โอเคนะ เขาก็ยื่นซองขาวเลยครับนะอันนี้จะเห็นว่าพวกบริษัทใหญ่ๆสตาร์ทอัพอะไรอย่างเงี้ยบริษัทฝรั่งอ่ะเขาจะไม่พูดเยอะแต่ทุกอย่างตามกฎหมายหมด ถ้าได้ใบเชิญแบบนั้นก็รับไปนะ มันก็เศร้าแหละแต่ว่าค่าชดเชยอะไรมันก็โอเคอยู่จะอยู่ได้ประมาณ 3-4 เดือนเลยล่ะนะครับแต่ทีเนี้ยมันจะมีเรื่องของศาสตร์มืดแน่นอนก็คือว่า บริษัทอาจจะไม่อยากให้เราต้อง ไม่อยากจ่ายค่าชดเชยเรานั่นแหละ เพราะว่าบางคนเนี่ยอยู่มานานอย่างเงี้ย หรือว่าเงินเดือนค่อนข้างสูงใช่ไหมเซว่าเงินเดือน50,000 50,000อยู่สัก3 ปีเนี่ย ชดเชยมี 6-7 เดือนนะครับ มันก็ 3-4 แสนแล้วอะแล้วทีนี้ถ้าจะต้องแบบไล่คนออก10 คนเนี่ยมันคือ 3-4 ล้านนะ ถูกไหมคือถ้าเงินไม่ได้เยอะจัดเนี่ย มีโอกาสสูงมากนะครับที่บริษัทเนี่ยจะขาดสภาพคล่องไงเห็นไหมนี่คือที่มาว่าทำไม เราก็จะโดนศาสตร์มืดเพื่อบีบให้เราแบบต้องออกนะครับโดยที่บริษัทไม่อยากจ่ายค่าชดเชยนะครับ ศาสตร์มืดผมก็พูดไปแล้วแหละส่วนใหญ่ถ้าสัญญาณที่เจอแน่ก็คือ เขาก็จะ ไม่ให้งานเราทำนั่นแหละก็คือจะเขาเรียกด้อยค่านะหรือพยายามลดเรื่องตัวเลขลดเรื่องนู้นเรื่องนี้ไปอย่างเงี้ย เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ทำให้คุณไร้ผลงานนั่นเองพอคุณไร้ผลงานคุณก็จะ มีโอกาสที่โดน performance ไม่ดีอ่ะเห็นไหมแล้วมันก็จะวังวนของการโดนใบเตือนโดนไล่ออกหรือบีบให้ไม่มีค่านะครับ หรือว่าให้คุณไปทำภารกิจที่มันยากมากอย่างเงี้ย เช่นถ้าเซลล์อย่างเงี้ยให้ไปดูเขตที่ยากหรือว่ารับเป้ามาสูงเกินเบอร์ทำไม่ได้ อันนี้อันตรายนะครับ ก็มีสิทธิ์ที่ว่าทำไม่ได้ performance ก็ drop อีก นะ เพราะงั้นเนี่ยอันนี้คือศาสตร์มืดที่จะโดนแน่นะครับ วิธีแก้เกมนะครับ อย่างแรกเนี่ยจะต้องหาพรรคพวกนะหา back นั่นแหละครับ คือนายเราอ่ะจริงๆคือ back ที่จะ save ตูดเราได้อ่ะแต่ว่าถ้าตอนเนี้ยนายก็รับคำสั่งมาเนี่ย วิธีที่ผมจะใช้ก็คือว่าลองดูว่าความสามารถเรา สามารถไปทำกับแผนกอื่นได้บ้างไหมนะครับหรือหน่วยงานอื่นอันนี้ถ้าใครอยู่บริษัทใหญ่อ่ะ มันจะมีบริษัทในเครืออะไรแบบเนี้ยคือพยายามหาพรรคพวกนะครับหา network แล้วก็ย้ายแผนกไปทำให้ได้นะอันนี้ถ้าคุยได้ นะครับอันนี้คือการย้ายแบบบริษัทไป นะ ทีนี้เรื่องของ ถ้าย้ายไม่ได้นะมันก็จะต้องมากลับมาดูเรื่องการคุยเจรจาก่อนนะครับก็คือกลับไปคุยกับนายเราอันเนี้ย คนไทยอ่ะมันเป็นสังคมแบบ ลำดับขั้นอ่ะเพราะฉะนั้นมันจะค่อนข้าง ไม่ได้กล้าเผชิญหน้าดีกว่าคนไทยต้องบอกคนไทยไม่ค่อยกล้าเผชิญหน้านะครับแต่ว่าตอนนี้คุณแทบจะไม่มีสิทธิ์แล้วอะคุณต้องกล้าที่จะเผชิญหน้านะครับ มันก็จะทำให้ หนักเป็นเบาได้บางทีอะนายก็อาจจะ ช่วยดูให้อย่างเงี้ยหรือถ้าตรงๆเลยเขาก็อาจจะพูดตรงๆ นะส่วนใหญ่ถ้าต่อรองนะผมจะแก้เกมแบบนี้ คือถ้าแม่งจะเอากูออกจริงๆเนี่ย พยายามคุยประมาณว่า เรื่องแพ็กเกจก่อนได้ไหมคุณก็ต้องแบบยันด้วยกฎหมายนะครับอันนี้บอกเลยว่านายจ้างทุกคนน่ะเขาจะรู้อยู่แล้วแหละว่าคุณคุณรู้นี่หว่าเงี้ย พยายามคุยว่าแบบถ้าเกิดว่าจะให้ผม เชิญออกเนี่ยก็คือจะมีแพ็กเกจนี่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 อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็รวมค่าตกใจด้วย ส่วนใหญ่มาถึงตรงจุดเนี้ยบริษัทมักจะให้ HR มานั่งคุยกับเรา นะ แล้วถ้าเขาอยากจ่ายน้อยลงเขาจะให้วิธีนี้ก็คือ ให้เราทำงานไป ด้วย ก็คือทำงานไปอ่ะหรือไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะเดือนนึง มันเหมือนแบบ เขาเรียกว่าช่วงเวลาหางานไง คือคุณก็ต้องแบบแสดงความเห็นอกเห็นใจนะครับให้เขาเห็นใจเราว่า เช่นนายครับ ถ้าผมออกเนี่ยภาระผมก็เยอะลูกเมียก็ต้องเลี้ยง เรียกคะแนนสงสารไปบ้านก็ต้องผ่อนรถก็ต้องผ่อน แล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะมีงานทำจะหาได้ไหมอะไรประมาณเนี้ย เชื่อเถอะว่าเขาก็ต้องเข้าใจเราอะคือมึงเอากูออกอะแต่กูตกใจไม่ได้ทันตั้งตัว มันก็จะเกิดเรื่องการต่อรองขึ้นมาอยู่แล้วครับเช่นแบบขอชดแพ็กเกจเนี่ยเป็นเท่านี้เท่านี้ได้ไหมแต่คุณก็ทำงานไปไม่ต้องทำอะไรอะมานั่งหายใจทิ้งไปวันๆนั่นแหละไอ้ระหว่างนั้นก็คือหางานเลยนะครับ ก็คือไม่ต้องรอแล้วนะจริงๆไอ้การหางานอะต้องหาอยู่แล้วแหละมันอาจจะหายากแต่ว่าแม่งมึงต้องขยันส่งแล้วล่ะนะพวกเรซูเม่พวกอะไรเงี้ยร่อนมาให้หมด หาคนรู้จักนะครับหาคนที่ไว้ใจได้หรือว่าคนในวงการที่เขารู้จักเราอ่ะถ้าเราแบบเก่งอยู่แล้วอ่ะจะมีโอกาสอยู่แล้วนะครับที่เขาจะ แบบให้งานเราอันนี้หลายคนเนี่ยคือจะ หางานใหม่ได้ก็ตรงนี้แหละครับเนาะก็คือมีเครือข่ายที่สนิทแล้วก็รู้จักกันอย่างเงี้ยนะ อย่างที่3เนาะจะแก้เกมยังไงอีกใช่ไหมครับ ก็ ต้องอาศัยว่าทำงานนี่แหละ เผชิญหน้าด้วยการทำงานคือ performance เนี่ยพยายามถ้าทำได้เนาะอย่างเซลล์อะก็คือว่า เราก็จะต้องรีบขายให้มันแบบ ให้นายอะเสียดาย แบบถือ account ไว้อะไรเงี้ย หรือว่าเก็บเรื่อง connection ของลูกค้าไว้ทั้งหมดนะครับดีลใหญ่อะไรเงี้ยเราต้องแบบ เป็นคนทำนะแล้วเราก็มีข้อมูลนะครับ ประมาณว่าข้อมูลที่สำคัญของลูกค้ามันต้องอยู่ในมือเราก่อนเราต้องคุมดีลเขาใช้คำนี้นะคุมพวก connection ในมืออย่างเงี้ยพวก C level พวกผู้มีอำนาจตัดสินใจนะครับตรงนี้มันจะทำให้ เรามีค่าเพิ่มขึ้นนะครับ หรือว่าถ้าเราต่อให้ถูกส่งไปอยู่ในเขตที่มันแย่จริงๆอ่ะ ก็พยายามทำให้ได้นะ พยายามแบบทำผลงานให้ได้นะมันจะทำให้เราอ่ะมีเขาเรียกเกราะป้องกันนั่นเองนะครับ ให้เราแบบสามารถที่จะ รักษาตูดตัวเองไว้ได้นะ มันก็จะมีโอกาสอยู่นะครับ ที่เรายังจะอยู่ได้ นะครับ หรืออีกท่าหนึ่งอ่ะ ถ้าเกิดจะโดน แกล้งจริงๆอ่ะ เช่นจะโดนสั่งย้ายเขต หรือว่าจะโดนไปทำภารกิจแปลกๆเนี่ย แนะนำว่าให้ปฏิเสธนะครับ แล้วก็อ้างว่า งานที่เราทำตอนนี้คือเราแน่นมากเงี้ย พยายามแบบอย่าไปรับเผือกร้อนนะใช้คำนี้นะ ต่อให้มันเป็นตามคำสั่งเนี่ย ต้องต่อรองนะ แต่ว่าระหว่างนั้นน่ะอย่างไรก็ดีนะครับ มันเป็นสัญญาณที่ไม่ดีอยู่แล้วแหละ ก็หางานใหม่ เนี่ยผมจะย้ำมากว่าเราเป็นมนุษย์เงินเดือนเป็นลูกจ้างเนี่ย เรายังมีสิทธิ์เลือกนะจำไว้ แต่ถ้าเป็นเจ้าของเนี่ยมันเลือกไม่ได้นะครับ เจ้าของก็คือมีแต่เจ๊งกับเจ้าเนาะ ไม่ก็สำเร็จมันแค่นั้นจริงๆ แต่เราอ่ะต้องมีคุณค่าในตัวเองนะครับ พยายามเชื่อมั่นว่าถ้าคนนี้ไม่เห็นค่า เรามีคุณค่าเสมอนะ ระหว่างนั้นก็พัฒนาตัวเองนะ โดยเฉพาะการออกกำลังการดูแลตัวเองแบบทำให้ตัวเองหล่อขึ้นสวยขึ้น อันนี้สำคัญมากนะ มันเหมือนเลิกกับแฟนอ่ะ แล้วแบบคุณแม่งมัวแต่กินเหล้าเมาแบบเสียใจมันไม่มีประโยชน์นะครับ ลุกขึ้นมานะครับ ออกกำลังทำตัวให้ดูดีเหมือนกันเลยนะ แล้วรีบหางานใหม่ นะครับ อย่ารอ จริงๆผมสรุปส่งท้ายนะ solution ที่ดีที่สุดอะในการเผชิญหน้ากับศาสตร์มืดพวกนี้ คือเห็นคุณค่าตัวเองนะครับ แล้วก็พยายามหางานใหม่ที่ดีนะครับ คือไม่ต้องรอนะ อย่างผมก็อยู่บริษัทข้ามชาติเนี่ย มันก็มีสัญญาณมาจากอเมริกาว่าแบบเฮ้ย จะเปลี่ยนนู่นนี่นั่น คือผมไม่รออยู่แล้วครับ ก็คือรีบรีดผลงานไปก่อน แล้วก็แบบร่อนเลยสมัครก็ได้งานดีเลย คืออย่างเงี้ยเราก็คือเลือกได้ไง เนี่ยคือลูกจ้างนะ นี่คือข้อดีที่สุดนะครับ อย่าไปคิดว่าแบบองค์กรไม่รักเราอะไรอย่างเงี้ย มันก็คือเรื่องธุรกิจนะ ผมพูดจริงๆแบบ loyalty มันก็ดีแหละ แต่ว่าทุกคนก็คือเอาผลประโยชน์กันนั่นแหละ เหมือนกับว่าเรื่องเราก็มาทำงานเพื่อเงินนะ บริษัทก็ต้องการสมองต้องการความสามารถเรา มันก็คือการแลกเปลี่ยนตรงนั้นเลย เหมือนคนรักกันน่ะ มันก็รักกันแหละ แต่เอาตรงเอาความจริงมาพูดดิ ถ้าเกิดคุณไม่มีปัญญาเลี้ยงแล้วอ่ะ คุณแม่งแบบไม่มีหาอะไรเลยจนน่ะ ผู้หญิงที่ดีนะ เขาจะมาเสียเวลาคุณทำไมวะ ถูกไหม เขาก็ต้องไปหาสิ่งที่ดีกว่าเหมือนกัน ถ้าเราแบบเฮ้ย แม่งมีเมียนู่นนี่นั่นไม่หาเหวอะไรเลย มึงก็หาเมียใหม่อยู่แล้ว แปลกตรงไหนวะ นะ เพราะฉะนั้นฝากไว้นะครับสำหรับการเผชิญหน้ากับศาสตร์มืดนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกับคลิปกูนี่แหละเซลล์ร้านวันพรุ่งนี้ได้ใหม่ สวัสดีครับ